ไปพี่น้อง ไปส่งของกัน หลังจากที่เฮาจัดของเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะไปส่งของกันครับผม ไปในอำเภอพุ้นละ นี่ไปนำบ่ เอา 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 เป็นหยังล่ะพี่น้อง เอา ดีใจ ดีใจเด้นี่ อี เพิ่นดีใจ เพิ่นดีใจ เพิ่นสิได้ไปกินของแซ่บเด้นี่ อี ไป แม่ว่าเตรียมของแล้ว ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปกัน ไปส่งของก่อนนะ สิขี่ซาเล้งไปบ่เนี่ย สิขี่ซาเล้งไปบ่ ขี่รถอันนี้ไปก่อน มันไกล มันไกล ขี่ซาเล้งไปบ่ได้ดอก หรือสิขี่ซาเล้งไป
ขี่ซาเล้ง
ฮะ แม่นี่บอกขี่ซาเล้งไป ถนนมันจื้นโพด ฝนตก
ค่ะ ได้แค่นี้เอง
จ้า มันได้นิดเดียวลูก
แพ็คของส่ง ส่งของก่อน บริษัทนิ่มเอ็กเพรส
กล่องนึง นี่ดีใจ เป็นได้กิน KFC กดย่างไปละ อ่ะ นั่งนี่
ไปนั่ง แม่จะเอาซอสก่อน
ไม่ฟัง แม่ทำไมไม่ฟัง
เออ แม่ไม่ฟัง อุ้ย วันนี้ชมวิวได้ด้วย โอ้ ชมวิวด้วยวันนี้
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจ
มันใช้สบู่ไม่ได้เดี๋ยวทากินเสร็จแล้วค่อยใช้
แม่ ไม่ฟังเลย
เออแม่นี่
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไหนขอบคุณค่ะไง
ขอบคุณค่ะ
โน่นหันไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดแรงๆ
ขอบคุณพี่สาวใจดีจากอังกฤษเพิ่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากเงินให้เนเน่500 บาทมากิน KFC ครับผมขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผม เพิ่นสิซื้อปลานั่นล่ะแต่ว่า
ของแม่
ปลาส่งไปให้เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็เลยให้เงินเนเน่500
ของ
บาทมากิน KFC ครับ กราบขอบพระคุณเพิ่นหลายๆที่เอ็นดูเนเน่ครับผม
อย่าทำอย่างนั้นมันร้อน
เนาะ
กินสิหนูจะกินอะไร
แพรวากับตาหน่อยไปส่งของกลับ
กินเรื่อย
ไปพามาส่งของมื้อนี้นี่
หิวน้ำเราต้องกินน้ำก่อน
โรงเรียนหยุดพอดีครับผม ก็เลย มาให้เพิ่นมากิน KFC เพิ่นโอเคครับผม เอากินกินกิน
กินเลย
กินคุณน่ะ
เอาอันไหน
เอาอันไหนเอาอันไหน
เอาไหนแม่จะเลือกให้แม่จะปอกให้
เอาไก่
เอา ไก่ไก่
โอเค
มันไม่เผ็ดเหรอ
ไม่
เอานี้เผ็ด
เพิ่นน่ะ มื้อนี้เพิ่นบ่แดดครับผมชมวิวไปนำ มาเด้อมากิน KFC กับเนเน่ครับ
แต่เพิ่งกินนะมันร้อน
พ่อนั่งหนูหนูนั่งนี้ รู้สึกว่าไม่ได้
อะไรนะ
รู้สึกว่าไม่ได้แม่หนู อยากดูการ์ตูน
เดี๋ยว กินก่อน
แม่หนูเห็นพี่พิมนั่งกินข้าวหนูก็ดูไปด้วย
เออ
หนูอยากกิน ฟังต่อ
มันยังร้อนอยู่เหรอเนี่ย ไหนชิมดูหน่อยนะ ไม่ร้อนแล้ว
จิ้มไหมจิ้มไหม
ไม่ร้อนแล้ว
กินนิดนึง
เห็นไหมเพื่อนก็มากิน
เพื่อนหนูเหรอ
กินนิดนึงแม่
อ่ะ
เอาเดี๋ยว
อ่ะเอา
กินกิน
ไม่จิ้มแล้วเนี่ย
แม่จิ้มนิดหน่อยหนูถามว่าจิ้มนิดหน่อยไม่ใช่จิ้มหน่อย
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวหนูจิ้มเอง
โอ้ มีฟันไหม กินได้ไหมเนี่ย โอ้โห นั่งดี
แกะไปเลยแม่
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะอร่อยต้องทำยังไงเยี่ยมทำยังไง ทำสองมือ
อันนี้เผ็ด
ไม่ผิดแม่ชิมดูแล้ว
ไม่เผ็ด อร่อยไหมลูก
แม่
นั่น
เอา
<laughs> เห็นน้ำเป๊ปซี่แล้ววันนี้
นั่งทางนี้
เอาไปนั่งทางนี้ก็ได้ให้แม่มานั่งทางนี้
เป็นไรนั่งนั่นแหละ
กิน กินกินสมกับ อยากกินเนี่ย
เขียวเต้าเศร้า
เป็นไฟ
เขียวแต่เช้าๆพุ่นเพิ่นว่า
ท่านเพิ่นหูบ่ได้เด้
เพิ่นฮู้ว่า เพิ่นสิได้กิน KFC แม่เพิ่นบอกว่า พี่เราฝากเงินมาให้500ครับผม ขอบคุณหลายๆที่เอ็นดูนี่ครับ ให้เด็กน้อย บ้านๆได้กิน KFC แค่ว่ากับตาหน่อยบ่ได้พาลูกมากินดอก <laughs> กิน เพื่อนเบบี
แม่
นี่
ใครขโมยกินเป็น KFC แม่นะ เกาทำไมนักหนาหัวน่ะ
<laughs> โดนๆมากินเทียนะพี่น้องนะ
ก็บอกว่าแน่ๆหันไปดู
นี่หันไปดูนู่น
จะมีความสุขของเพิ่นไป ตามภาษาเพิ่นละ
กินลูกกิน
เรากินซอสมะเขือเด้ มะเขือเทศ
นี่กินอันนี้ไหม ไก่ป๊อป
ว่าเห็นเป๊ปซี่บัดนี้ <laughs>
นั่งเฉยๆเวลากินให้นั่งนิ่งๆให้ทำตัวนิ่งๆอย่ายุกยิกเหมือนหนอน นั่งนิ่งๆแม่บอกหลายรอบแล้วให้นั่งนิ่งๆอย่าถ้าแม่บอกไม่ฟัง จะเป็นยังไง นั่งนิ่งๆ
จะขยับมาหาแม่
เออจะขยับมาหาเนี่ย ก็เขาเปิดเพลงนี่เนเน่ก็อยากเต้นนะแม่
กิน
เนเน่ก็อยากเต้นใส่เพลงใช่ไหม
เต้น
กิน
แม่หนูเต้นอย่างนั้น
เออ ไม่ต้องเต้นแล้วเดี๋ยวค่อยเต้นกินก่อน
เดี๋ยวค่อยเต้นกินก่อน
เปิดเพลงอะไร
เปิดเพลงอะไรเปิดเพลงฝรั่ง
เปิดเพลงภาษาคนเหรอ
โอ้ย จิ้มจิ้ม
เปิดเพลงภาษาคนเต้นอย่างนั้นเหรอ
จ้า
กินกิน
เนี่ยเมืองคนดีดี
มันบ่เคยเห็น
กินอยู่ปั๊มน้ำมันครับผมอยู่ปั๊มน้ำมันอำเภอเสพุ่นเนี่ยอยู่ในอำเภอพุ่นเนี่ยตามบ้านเฮาบ่มีเลย มีแต่อยู่ในอำเภอครับ
ใช่ อืม แล้ว
กินอันนี้เนี่ยเด้อเป็นป้ายเนี่ย ชิมมึงไง ครับ ไปพี่น้อง ไปหน่อยไปก่อนครับผม
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย
จ้า